มันนำไปสู่การบูลลี่กันนะคะนะเพราะฉะนั้นยายขอร้องนะคะนะเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะเนี่ยที่มา นั่งพูดคุยแล้วน้ำตามันไหลออกมาเพราะความเสียใจเนี่ยนะว่าถ้ามีใครมาถามในสิ่งที่เขาไม่อยากพูดอะเขาจะรู้สึกยังไงเขาอึดอัดไหม นะ ยายมาเนี่ยยายต้องการสร้างความรักความสามัคคียายไม่ชอบยายรับไม่ได้แล้วยายทนไม่ไหวแล้ว3 วัน 4 วันมานี้แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ขอร้องนะคะขอร้องกัลยาณมิตรทุกคนนะคะนะ เข้ามาเนี่ยยายยินดีต้อนรับนะคะนะมาคอมเมนต์ยายก็ยินดีต้อนรับถ้าคอมเมนต์ทักทายนะคะทักทายนะแล้วก็ถามในเรื่องที่ยายแบ่งปันเนาะอย่าไปจูงกันไปในเรื่องที่มันจะทำให้เกิดการบูลลี่ยายเหมือนที่ผ่านมานะคะยายรับไม่ไหว โอเคไหมคะนะ ถ้าไม่รักกันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาทำร้ายคนสูงวัยแค่นั้นแหละนะเพราะยายก็ไม่ได้ไปทำร้ายอะไรใครยายก็อยู่ในห้องของยายนะเธอก็เข้ามาเขียน ถามกันในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับที่ยายแบ่งปันแล้วก็มาบูลลี่ยายอย่างนั้นอย่างเงี้ย ยายเสียใจนะคะนะในสิ่งที่ยายต้องการแบ่งปันในความดีที่ยายพยายามจะสร้างให้กับชีวิตที่เหลือน้อยของตัวเอง นะเพราะยายก็ยังไม่แน่ใจว่าวันพรุ่งนี้จะมีโอกาสมานั่งแบ่งปันสิ่งดีๆแบบนี้หรือเปล่าคนเราอะรู้แต่วันที่เราเกิดมาแต่วันที่เราจะจากโลกนี้ไปเรารู้ไหมเราก็ไม่รู้ยายก็ไม่รู้นะวันนี้นะยายอยากจะทำสิ่งที่มันดีที่สุดนะคะสำหรับยายยายทำแล้วยายมีความสุขแค่นั้นเองนะคะถ้าเราให้กันได้ในฐานะเพื่อนมนุษย์ตาดำๆเหมือนกันนะก็ขอนะยายขอร้องนะคะนะให้ยายหน่อยเถอะนะ ในห้องของยายนะเข้ามาไม่รู้จะเขียนอะไรก็สวัสดีครับทักทายนะครับชื่ออะไรก็บอกมาอย่างนี้ก็ได้นะไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วมาเขียนถามในสิ่งที่ทำให้คนตอบเขาลำบากใจอะนะเราต้องการให้ทุกคนในชาติเนี่ยรักกันสามัคคีกันช่วยกันแก้ปัญหาคนละไม้คนละมือและ3 วันแล้วแล้วจะวันนี้อีก1 วันเหรอไม่เห็นใจคนแก่เหรอคะ ยายเนี่ยมีโรคประจำตัวด้วยนะ ไม่ได้ปรารถนาดีต่อกันเลยไม่อยากให้ยายมีชีวิตอยู่ต่อไปใช่ไหมอยากจะฆ่ากันให้ตายคาไรใช่ไหม ถามจริงๆ ยายเสียใจนะคะ